ท่านอาจารย์เคยเทศโปรดเรื่องของ โอวาทสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ความความตายเป็นของเที่ยงชีวิตไม่เที่ยงอะค่ะอย่าประมาทเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเส้นเลือดในตาหนูอะสองเส้นแตกในตาเดียวกันแล้วพอไปส่องกระจกตาข้างหนึ่งก็เหมือนหอยแครงลวก แล้วมันก็เหมือนหนังผีที่เราดูแล้วก็รู้สึกยอมรับว่า จริงๆแล้วเราก็อยู่กับศพ จริงๆแล้วที่เรากลัวศพหรือกลัวผีเราก็กลัวตัวเราเองเพราะมันคือศพ
อืม
ที่ยังมีใจคลอง
ยังหายใจได้เท่านั้นเอง
เจ้าค่ะก็เลย
ทำให้เราหายกลัวได้ ถ้า
ก็เห็นเห็นแล้วก็
ถ้ากลัวก็ต้องกลัวแล้วแต่ตอนนี้
<laughs> ใช่เจ้าค่ะพอเห็นแล้วก็ก็ยอมรับว่า จริงๆที่รู้สึกว่าอุ๊ยเราน่ารักก็กลายเป็นว่าเอ้ยจริงๆเราเป็นศพนะแต่เรา
อืม ดีเตือนใจเราไว้อย่าหลง
เราลืมไป
ร่างกายมันไม่สวยงามหรอก มันสวยงามแบบชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องกลายเป็นซากศพไป
เจ้าค่ะก็เลยกราบขอบพระคุณที่ให้สติแล้วก็ได้พิจารณาต่อเจ้าค่ะ
ได้ดี
ขอบคุณค่ะ
สาธุ